สวัสดีครับผม สวัสดีช่วงบ่ายวันที่ 27 มกราคมนะครับ วันพฤหัสนะครับ ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ ในช่วง ketogenic ง่ายๆ สไตล์หมอท็อปนะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอื่นครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปัสสาวะบ่อยนั่นเองนะครับ 3 เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่จะช่วยนะครับให้ท่านหยุดปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนนะครับ ใครมีปัญหานี้ผมบอกเลยครับ ช่วยได้แน่นอน 7-14 วันดีขึ้นแน่ๆนะครับ และใครมีเพื่อนมีอาการแบบนี้อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ ถามว่าทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่านักเรียนในคลาส VIP Ketogenic ของผมกับMetabolic Flexibility นะครับที่ผมดูแลอยู่เนี่ยมักจะมีปัญหาแบบนี้ และตอนนี้หายเกลี้ยงแล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะแบบไม่ได้ต้องปัสสาวะตอนกลางคืนแบบ บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเราทาน healthy ketogenic หรือว่า low carb diet ก็คือแป้งต่ำน้ำตาลต่ำเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยจะมีการปัสสาวะบ่อยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้ครับก่อนไปนะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเพลินมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องของ VIP Club เพลินว่าเหลืออีก 3 วันสุดท้ายนะครับ โปรโมชั่นลด 50% จะหมดแล้ว ถ้าเกิดใครสนใจก็พิมพ์สนใจนะครับสำหรับ Ketogenic VIP นะครับสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักเร็วจี๊ดๆกับ Metabolic Flexibility นะครับ กระตุ้นระบบเผาผลาญนะครับ ปรับระบบเผาผลาญให้ดีตลอดชีวิตเพื่อลดโรคเรื้อรังนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์สนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษนั่นเองนะครับ หรือว่า add ไลน์ไปที่ Dr. Top Store แล้วก็ทักแอดมินได้นะครับผม โอเค สามารถสุดท้ายแล้วนะครับ ครับคราวนี้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปัสสาวะบ่อยเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะปัสสาวะตอนกลางคืนเนี่ยครับ แบบไหนที่เรียกว่าบ่อยนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ตอนกลางคืนท่านปัสสาวะมากกว่า 2 ครั้ง ก็คือต้องนับตั้งแต่ 3 4 5 6 7เนี่ยแปลว่าบ่อยแล้ว กลางคืนเนี่ยไม่ควรปัสสาวะมากกว่า 2 ครั้งนะครับ ชัดเจนนะครับ และกลางวันไม่ควรปัสสาวะมากกว่า 6 ครั้ง ดังนั้นทั้งวันเนี่ยปัสสาวะไม่ควรเกิน 8 ครั้ง ถ้าท่านเกินแปลว่าปัสสาวะบ่อยไปหน่อยแล้วนะครับ ถ้าเกินครั้ง 2 ครั้งนานๆทีก็อย่าไปซีเรียสมันมากนะ เอาแบบพอเหมาะพอสมนะครับ คราวนี้ เทคนิคอะไรล่ะที่จะทำให้เราปัสสาวะไม่บ่อยนะครับ ต้องบอกงี้ฮะว่าการปัสสาวะบ่อยๆเนี่ย มี 2 สาเหตุหลักๆ แล้วกัน อันแรกคือปัสสาวะติดเชื้อนะครับ ก็คือติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเนี่ย อันนี้คืออาจจะมีปัสสาวะกระปิดกระปอย ปัสสาวะบ่อยแสบขัดนะครับ ถ้าเกิดสงสัยนะครับ เราก็ไปตรวจปัสสาวะ เขาก็จะมีเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว แล้วก็เชื้อโรคขึ้น แบบนี้ก็ไปรักษานะครับ แต่ส่วนใหญ่ๆเลยไม่ได้ติดเชื้อครับ เป็นเขาเรียกว่าตัวกระเพาะปัสสาวะเนี่ย โดนแบบ เขาเรียกว่ามันทำงานดีเกินไปอ่ะ <laughs> มันทำงานดีเกินไป มันทำให้เราเข้าห้องน้ำบ่อยมากๆเลยแบบเข้าจนเซ็งอ่ะนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกกลั้นปัสสาวะที่ถูกต้องนะครับ การกลั้นปัสสาวะที่ถูกต้องเนี่ยไม่ใช่ให้ท่านกลั้นแบบทั้งวันอย่างนี้ไม่ใช่ การกลั้นปัสสาวะที่ถูกต้องเนี่ย ไม่ควรจะกลั้นเกินสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่ผมจะมาบอกวันนี้จะทำให้ท่านเนี่ย กระเพาะปัสสาวะของท่านเนี่ยมีการเขาเรียกว่ายืดหดขยายตัวอย่างถูกต้องไม่บีบตัวเร็วจนเกินไปนั่นเองนะครับเทคนิคแรกนะครับก็คือเวลาที่นะครับเราปวดปัสสาวะเนี่ยไม่ควรที่จะไปเข้าห้องน้ำทันทีเราควรจะประวิงเวลาไว้ประมาณสัก 15-30 นาทีนะครับคือการปัสสาวะที่ดีคือปัสสาวะตอนปวดมากพอสมควรไม่ใช่ปวดนิดเดียวแล้วไปเข้าปวดนิดเดียวแล้วไปเข้าแบบนี้ไม่ดีนะครับแบบนี้จะเข้าบ่อยมากเราฝึกไปเรื่อยๆกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะของเราจะชินนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยปัสสาวะอย่างประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครั้งแบบนี้คือดีนะครับนี่คือข้อแรกนะครับ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหูรูดนะครับโดยการฝึกขมิบอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยนะครับอารมณ์ประมาณนี้นะครับวันหนึ่งก็ประมาณสัก200ครั้งเป็นต้นนะครับก็ทำทีละ50ครั้งก็พอนะฮะไม่ต้องทำ200ครั้งติดกันมันก็เกินเหตุเกินการเดี๋ยวมันจะหมดแรงหน้ามืดนะครับก็ทำไปเรื่อยๆสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเรื่องของการกลั้นปัสสาวะเรื่องของการปัสสาวะบ่อยก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับก็คือการดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำเนี่ยควรจะเกิน2ลิตรนะครับต่อวันเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราดื่มน้ำน้อยไปเนี่ยกระเพาะปัสสาวะได้รับน้ำน้อยเนี่ยการยืดขยายของกระเพาะปัสสาวะมันก็จะน้อยดังนั้นแล้วเนี่ยกระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นต่ำการดื่มน้ำวันละ2ลิตรก็จะทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยยืดขยายได้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับท่านไม่ต้องกลัวว่าดื่มน้ำเยอะแล้วจะปัสสาวะบ่อยนะครับปัสสาวะบ่อยเนี่ยมันเกี่ยวกับเรา เทรนเรื่องของกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะได้ไม่ดีพอต่างหากนะครับถ้าท่านทำอย่างนี้ 7-14 วันนะครับการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนมักจะลดลงต่ำกว่า2ครั้งนั่นเองนะครับโอเคครับมีคนทำได้ท่านทำได้แน่นอนนะครับก็สู้ๆครับและอย่าลืมครับเหมือนเดิมครับแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรและใครสนใจไปลุยด้วยกันใน VIP ครับอย่าลืมพิมพ์สนใจครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
คราวนี้ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจคอร์ส Ketogenic Diet for New Life นะครับสุขภาพดีตลอดชีวิตแล้วก็หุ่นดีตลอดชีวิตด้วยนะครับด้วย Ketogenic Diet เนี่ยแหละครับแบบง่ายๆสบายๆชิลๆเลยครับก็มีเพื่อนๆนะฮะเกือบพันคนแล้วนะครับก็ happy กันมากๆที่อยู่ในคลาสนะครับลุยกันมาแบบเขาเรียกว่ามีสุขภาพดีพร้อมหุ่นดีไปด้วยกันนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดไปให้ท่านในทันทีนะครับส่วนใครบอกว่า ไม่ค่อยกล้าที่จะทาน ketogenic อะแต่ว่าอยากจะลดน้ำหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากที่จะได้หุ่นดีเหมือนกันแล้วก็มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนะครับก็มีคอร์สนะครับที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะครับก็คือทำให้ระบบเผาผลาญของเรานั้นยืดหยุ่นเรียกว่า metabolic flexibility นั่นเองซึ่งก็เหมาะกับผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือว่าไตเสื่อมระยะต้นนะครับซึ่งค่าไตไม่ได้แย่มากนะก็สามารถที่จะทานได้เพื่อควบคุมน้ำหนักแล้วไม่ให้โรคของเรานั้นเป็นแย่ขึ้นนะครับและถ้าโชคดีครับโรคที่ท่านเป็นอยู่อาจจะลดยาได้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาตลอดชีวิตด้วยนั่นเองครับก็ถ้าใครสนใจก็พิมพ์สนใจเช่นกันครับแล้วก็จะมีรายละเอียดจากแอดมินส่งไปให้ท่านในทันทีนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย